ภาพล่าสุด น้องอเล็กลูกชายบุ๋มปนัดดา ถ่ายแบบวันคริสต์มาส น่ารักเวอร์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อบุ๋มปนัดดาคลอดลูกชาย น้องอเล็ก โดยเธอนั้นได้ตั้งชื่อลูกชายว่า น้องอนันท์ อนันทวรรณ ชื่อเล่น อเล็ก ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย และในเวลาต่อมาบุ๋มปนัดดานั้นก็ได้เผยภาพแรกหลังคลอดลูกชาย โดยได้ระบุข้อความว่า น้องอเล็กหน้าฟัดมาก แก้มแดง ขี้โวยวาย แต่อยู่กับแม่แล้วเงียบ หลับทันที น่ารัก และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของน้องอเล็ก ลูกชายบุ๋มปนัดดาถ่ายแบบวันคริสต์มาส น่ารักเวอร์โดยบุ๋มปนัดดาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส 2022 ขอบคุณที่มาข่าวทีนิวค่ะ